มาต่อกันเลยนะอาเซียนหลายประเทศโดยเฉพาะเรื่องของแม่น้ำเมื่อวานอาจารย์ก็พูดถึงเรื่องของแม่น้ำโขงซึ่งเป็นสายชีวิตเลยนะของหลายๆประเทศด้วยนะคะแต่มนุษย์นี่แหละชอบไปเป็นผู้ที่ทำลายเนาะทำลายธรรมชาติต่างๆเหล่านี้แล้วมาต่อกันเลยนะอาจารย์ค่ะ
ก็มอง คนที่เขาอยากสร้างเขาก็จะมองว่าเขาอยากพัฒนา
อ่าค่ะ <laughs> แต่
อยากจะพัฒนา
อ่า แล้วมันพัฒนาจริงหรืออ่าค่ะ
คือ ถ้ามองใน เมื่อเขื่อน มั่นหวานสร้างเสร็จ
ค่ะ
ถ้ามองในห้วงเวลานั้นนะครับ <coughs> มันก็จำเป็นจริง
อืม
ๆเพราะว่าที่คุนหมิง เป็นมณฑลซึ่งอยู่ห่างไกลมาก
อืมค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่คือคุนหมิงนี่คือเมืองเอก นะฮะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้ามาถึงเชียงรุ่งนะเชียงรุ่งเนี่ย12 พันนา
อ่า12ปันนาค่ะเชียงรุ่งเชียงรค่ะ
คำว่าปันเนี่ยไม่ได้หมายถึงแบ่งปัน
ไม่ ไม่ได้ไม่แบ่งปัน แต่เป็นคันนา
หมายถึง เหมือนเราเรียกล้านนาของใน
อ่า
ภาคเหนือที่นู่นก็12 พันนา
อ๋อ12พันนาค่ะ
12,000 นานั่นแหละนะครับ ถ้าในห้วงเวลานั้นเนี่ยมีความจำเป็น นะครับเพราะว่าพลังงานมันไม่พอ
อือฮึ
ในขณะที่แขวงห่างไกลปืนเที่ยงนะครับ ยุนนานเนี่ย มีภูมิประเทศเหมือนกับลาวนะครับ
ค่ะ
ไม่มีทะเล
อืมค่ะ
มีแต่ทะเลสาบ
ค่ะ
ซึ่งมันก็อยู่ในแผ่นดินนะครับมันไม่ได้เชื่อมข้างนอก เพราะนั้นสิ่งเดียวที่เขามีในช่วงเวลานั้นก็คือแม่น้ำโขง
ค่ะ
แล้วก็บริบทของแม่น้ำโขงเมื่อปี 1993 ในปีที่เริ่มต้นแล้วก็เริ่มมีเขื่อน มั่นวานนะฮะ ต่อจากมั่นวานก็ยังไงมันก็ยังไม่พอก็สร้างมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นในห่วงเวลาที่เริ่มต้นสร้างมั่นวานเสร็จปี 1993 เนี่ย มันเพิ่งเป็นปีถ้าจะนับก็คือปีที่3ของการที่จีนมุ่งพัฒนามณฑลที่อยู่ห่างไกล
อืมค่ะ
นะครับก็คือเขาเริ่มพัฒนามณฑลที่อยู่ห่างไกลเมื่อปี 1990
ค่ะ
นะครับยุนนานก็จะมีบางพื้นที่นะครับว่าเริ่มจากอุตสาหกรรมตรงนั้นตรงนี้อะไรพวกนี้นะ
อืม
ก็ตรงนี้แหละฮะมันก็เลยถ้ามองในการเวลานั้นมันก็สมเหตุสมผล แล้วก็จีนก็ยังเรียกชื่อแม่น้ำนี้เป็นภาษาที่ทับ ศัพท์กับคำ ที่เขาใช้ในโบราณ
ค่ะ
นะครับก็คือหลานช้าง
อืมค่ะ
แต่ว่าจีนออกเสียงหลานช้างเหมือนลาวนี่แหละหลานซางหลาน
ล้านสร้างก็คือล้านช้างอืม
นะฮะ แต่ทุกวันนี้คำว่าหลานซางเนี่ย ไม่ได้แปลว่าหลานช้างอีกต่อไป
อ๋อค่ะ
แต่แปลว่าแม่น้ำที่เชี่ยวกราก นะครับไม่ใช่แม่น้ำของอาณาจักรโบราณ
อืม
ที่เรียกว่าลานช้างแล้ว นะฮะ นี่ก็คือที่เรามอง แต่พอนานวันเข้าอ้าว ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันไม่ใช่เขื่อนสองเขื่อนแล้วเนี่ย นะครับคนก็ตั้งคำถาม
อือฮึ
นะ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งมา พร้อมๆกันกับการเริ่มสร้างเขื่อน ก็คือการระเบิดแก่ง
ค่ะ
หิน
อืม
ออกจากร่องน้ำ เพื่อที่จะเชื่อม แม่น้ำโขงกับข้างล่าง ในการเดินเรือ นะครับอันนี้แหละมันก็เลยเป็นที่มานะฮะการที่มาของการเดินเรือทุกวันนี้ที่เราเห็นนะขนส่งสินค้าขายนั่นขายนี่ ถ้านึกไม่ออกนะทุกท่านมีกระเทียมหัวใหญ่ๆใช้นะมาจากจีนล้วนๆนะครับ เพราะนั้นกระเทียมในภาคเหนือเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเกษตรกรปลูกไปก็ไม่รู้จะขายใคร นะครับซึ่งต่อมา เราก็มีอะไรล่ะเรามีแอปเปิลนะฮะมีอะโวคาโดมีลูกท้อ นะครับมีส้มจี๊ด
อืม
ส้มมันเล็กๆนั่นแหละ นะครับส้มพวกนี้บ้านเราไม่มีนะครับแต่เราจะมีในลักษณะที่ว่าเป็นไม้ตกแต่งไม้ประดับเท่านั้น ไอ้ส้มลูกเล็กๆเนี่ยนะ ซึ่งต่อมาเราก็ซื้อกันนะเพราะมันถูกนะฮะไม่เคยกินไม่เคยเห็น จนกลายเป็นสิ่งที่เราเคยชินแล้ว แต่ตอนนี้เริ่มหายนะครับไอ้ส้มลูกเล็กๆก็เพราะว่ามันไม่ค่อยทำเงินเท่าไหร่
อืม
อยู่ในไส้ข้างในนั้นเนี่ยมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าการเพาะปลูก ผลไม้รากไม้อะไรต่างๆในจีนเนี่ยเขาก็มีพัฒนาการของเขาเช่นเดียวกัน นะครับถ้าจำได้เมื่อนานมาแล้วเนี่ยผมเคยบอกว่าเวลาใครซื้อส้มจีนส้มจี๊ดเนี่ยนะฮะ3 กิโลร้อยเนี่ย เพราะมันไม่มีเม็ดใช่ไหมล่ะถึงมันจะลูกเล็ก
ค่ะมันไม่มีเม็ด
เล็กเล็กกว่ามะนาวอีกนะครับปอกใส่ได้ทั้งคำเลยไม่ต้องแกะ เอาแค่เปลือกออกก็ใส่ปากได้เลยเคี้ยวกรุบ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 อร่อยมาก
อืม
นะครับซึ่งสมัยนั้นเราจะเห็นไอ้ส้มลูกเล็กๆพวกนี้ ยิ่งมีใบมีกิ่งติดมาด้วยเนี่ยเราจะซื้อกันเยอะ
อืม
<laughs> แต่ว่านั่นคือสินค้าผิดกฎหมายนะครับ เพราะว่าตามระเบียบการขนส่ง ซื้อขายสินค้านำเข้าส่งออก เขาห้ามมีกิ่งมีใบ
อ๋อ ค่ะ
ทำไมถึงห้ามนั่นคือมาตรการป้องกันโรคพืช
อืม
อันนี้เราสวยเนาะมีทั้งกิ่งมีทั้งใบฉันซื้อฉันซื้อ <laughs> นั่นแหละคือเราซื้อส้มผิดกฎหมายนะครับคือถ้าผมเป็น
ค่ะ
อืม
นักล่ารางวัลเนี่ยผมชี้เป้าได้เลย นะครับใช้เทคโนโลยีพวกนี้ถ่ายเนี่ยคนนี้ซื้อคนนี้ซื้อคนนี้ซื้อคนนี้ขายคนนี้ขายโอ้ทำเงินมหาศาลมากกว่าขายส้มอีก
อืม
นะครับเพราะคุณผิดกฎหมายกันทั้งสิ้นแต่ก็ด้วยความไม่รู้นั่นแหละครับ นะฮะคนคือผู้บริโภคไม่รู้คนที่รู้ก็คือคนใช้กฎหมาย แต่มันเล็ดลอดขึ้นมาออกเข้ามาได้ก็เพราะว่าคนใช้กฎหมายไม่ใช้
<chuckles> ใช่ค่ะ
<laughs>
เออ
นะฮะไม่ใช้กฎหมายนะครับใช้เงินเป็นที่ตั้ง นั่นแหละก็ลองนึกดูนะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงมัน มีเขื่อนหนึ่งสองเขื่อนสามเขื่อนสี่เขื่อนเนี่ยนะครับจีนไม่เคยให้ข้อมูลใคร ว่าจะสร้างกี่เขื่อน แล้วสร้างไปถึงไหนแล้ว แล้ว step เป็นยังไงแล้วแต่ละโครงการจะสร้างตรงไหนบ้าง แล้วมันต้องกักน้ำเท่าไหร่คุณยกสันเขื่อนสูงกี่เมตรอะไรพวกนี้นะครับไม่เคยแชร์ข้อมูลพวกนี้กับใคร มีแต่เอาข้างในเป็นตัวตั้งข้างในก็คือว่าพอหรือยัง ไม่พอก็สร้างเพิ่ม ยังไม่พออีกแล้วก็สร้างเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ
อืม
ปรากฏว่า พอเริ่มที่จะต้องเชื่อมโยงกับข้างล่างมากขึ้นข้างล่างในที่นี้ก็คือที่ใกล้ละใกล้จีนมณฑลยุนหนานที่สุดเนี่ย ก็คือสามเหลี่ยมทองคำครับ
อืม
สามเหลี่ยมทองคำนั่นแหละ สิ่งที่เราเห็นนะครับก็คือ ทุกวันนี้ห้วงน้ำตรงสามเหลี่ยมทองคำเนี่ยมันกว้างมากขึ้น กว้างออกเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่เชื่อผมคุณวิรัตลองไปเฝ้าสัก10 ปีนะ <laughs> ลองถ่าย
โอ้โฮเฝ้านานเลยครับอาจารย์
อาจารย์ทำไมมันกว้างขึ้นกว้างขึ้นนะน้ำมันเซาะ
ครับ
ไม่มีแก่ง
ตลิ่งอะมั้งฮะ
มันไม่มีแก่งทับ
อ๋อ
อ๋อ
ที่อ๋อ
นึกออกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
อืม
แก่งตั้งแต่จีนลงมาจีนในที่นี้หมายความว่าตั้งแต่ซือเหมา12 ปันนาเนี่ยนะครับ
อืม
ซือเหมาเนี่ยจะอยู่เหนือเชียงรุ่งขึ้นไป ประมาณ 50-60 กิโลเมตรประมาณนั้น นะแต่ก็มันก็จะอยู่ระหว่างถ้าเราจะไปผู่เอ้อเนี่ยก็ต้องผ่านซือเหมานี่แหละ
อืม
นะครับซือเหมาลงมาก็จะเป็นเชียงรุ่งนะฮะเชียงรุ่งก็นอกนั้นก็จะเป็นท่าเรือเล็กๆมาเรื่อยๆแล้วก็ท่าเรือสุดท้าย ที่อยู่ในข้อตกลง การเดินเรือ ปี 1993 เนี่ยนะครับ ก็คือกวนเลย
อืม
อืม
แต่เอาอย่างนี้ก็คือนับตั้งแต่ซือเหมาลงมาจนถึง สามเหลี่ยมทองคำไม่มีแก่งหินเหลือเลย
โอ้มันระเบิดไปหมดโอ้
นะครับเพื่อรองรับการเดิน
อ้อ
นะฮะ นี่คืออย่างหนึ่งเพราะฉะนั้น เมื่อบวกกับเวลาเขื่อนที่เขาสร้างในจีนเขาไม่ได้สร้าง เตี้ยๆนะครับ เนื่องจากว่าห้วงน้ำ ถ้าเหนือเชียงรุ่งขึ้นไปเนี่ย มันจะเป็นห้วงน้ำที่สูงชัน
อืม
นะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ภูเขา เพราะนั้นน้ำโขงในห้วงนั้นเนี่ยก็คือมันลดเลี้ยวไปตามช่องเขา มันถึงไม่มีพื้นที่กว้างพอที่จะรองรับน้ำ
ค่ะ
แล้วทีนี้ถ้าจะสร้างเขื่อน เพื่อผลิตไฟฟ้า มันก็เลยต้องทดน้ำไว้ในปริมาณเยอะด้วยวิธีการสร้างสันเขื่อนที่สูงขึ้น
อืม โอ
อืมค้รับ
นะครับ
ค่ะ
นึกออกใช่ไหมฮะแล้วก็มีสองฝั่งแม่น้ำซึ่งเป็นภูเขาเนี่ย เป็นกำแพงที่ช่วยเก็บน้ำ
อืม
อืม
ก็เอาเป็นว่าถ้านึกไม่ออกเขื่อนล่าสุด
ค่ะ
ไม่ใช่เขื่อนล่าสุดเขื่อน12เขื่อนที่11นะครับทุกวันนี้สร้างเสร็จแล้ว12นะครับ
อืม
เขื่อนที่11ที่สร้างเสร็จมาเมื่อ3ปีมานี้นะครับ อันนี้คือเขื่อนที่ยกขึ้นสูงที่สุด ชื่อว่าเขื่อนหนูจะตัว
โอ้
หนูจะตัวเนี่ย ยกขึ้นมา300เมตร นึกไม่ออกก็คือตึก100ชั้น
ค่ะโอ้สูงอยู่นะตึกร้อยชั้นอืม
ถ้าบอกว่า 300 เมตรเนี่ยเราจะเฉยๆ ผมบอกว่าตึก100ชั้นสูงไหม
<laughs> เออเราจะนึกภาพออกเลยอ้อ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ ตึก100ชั้นนั่นคือ ถ้าน้ำมันเต็มพิกัดจริงๆมันก็คือน้ำมวลน้ำที่สูงเท่ากับตึก100ชั้นอันนี้ไม่นับพื้นที่กว้าง นับแค่ความสูงแต่ความกว้างเนี่ยมันนับได้น้อย
อืม
ก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือว่ามันเป็นภูเขา ที่อยู่สองฝั่งน้ำมันไม่ใช่สองฝั่งน้ำเหมือนหนองคายเวียงจันทน์ นึกออกไหมครับ
ค่ะ
แต่มันเป็นคือภูเขา ก็เลยต้องเน้นความสูงพอเน้นความสูงก็ลองนึกดูนะฮะแก่งหายไปแล้วข้างล่างเนี่ย แล้วน้ำความสูงนั้นปล่อยลงมาล่ะ มันคือแรงกระแทกล้วนๆถ้าไม่เชื่อผมลองไปนั่งรองรับน้ำเล่นเลยฮะ
อืม <laughs>
บอกว่าไส้พุงไม่เหลือ
ไม่เหลือใช่แรงแบบนั้น
ครับ
ครับ
แล้วเมื่อมวลน้ำมหาศาลแล้วมันไหลมาพร้อมกันเมื่อมีการผลิตไฟฟ้าล่ะ นั่นแหละครับคือแรงกระแทก ฝั่ง
ค่ะ
แม่น้ำข้างล่าง นั่นแหละครับผมถึงบอกว่าสามเหลี่ยมทองคำทุกวันนี้กว้างขึ้นทุกปี
อืม
ครับอ้าวเราไปเบรกสักครู่
เราจะพักกันสักครู่ก่อนนะคะอาจารย์
ครับ
อาจารย์ทรงฤทธิ์คะค่ะฟังดูแล้วโอ้โหสร้างเขื่อนเนาะนี่แหละค่ะอาจารย์คะ
นั่นแหละครับก็
เออ
คือคนที่นอนเปิดไฟ แช่แอร์
อ่า
ไม่รู้หรอกครับว่าไอ้สิ่งที่คุณใช้นั้น
สิ่งที่อืม
มันแลกมาด้วยอะไร
ค่ะ
ก็ลองนึกดูนะครับว่าฝั่งน้ำซึ่งเป็นดินเนี่ยมันก็เลยกว้างขึ้น พอมันกว้างขึ้นเรื่อยๆนะก็อย่างที่ผมบอก คุณวิรัตไปโพสต์ ตำแหน่งใหม่เนี่ยไปอยู่ที่คุนหมิงนะ
อ๋อให้ขึ้นไปถึงนู่นเลยเหรอครับอาจารย์
นะเอาไปเป็นนักการทูตที่คุนหมิงเนี่ย้
โอ ครับครับ
มีสำนักงานมีอะไรก็ขออยู่คุนหมิงผมจะวัดน้ำโขง
โอ้โห
อย่างน้อยก็ได้3 ปีนะครับ
ครับ
เพราะว่าที่พูดอย่างนี้นะครับก่อนหน้านี้จีนไม่เคยแชร์ข้อมูลกับใคร
ครับ
อืม
นะครับเพิ่งมาใจดีเมื่อปี 2021
ค่ะ
ในปีที่เปิดใช้รถไฟเชื่อมลาว
อ๋อน่ะฮะ
นะใจดีไหม ก็คือว่าฉันไม่ดันทุลังที่จะระเบิดแก่งแล้วเพราะฉันมีรถไฟ ก็เลย กลายเป็นว่าเป็นผู้โอบอ้อมอารี นะครับ นี่แหละเวลาผมพูดถึงเรื่องแม่น้ำโขงมันมีกรอบความร่วมมือเยอะแยะมากมายนะครับ จีนก็เลือกที่จะเข้ามาในสิ่งที่เอื้อกับตัวเองเท่านั้น จีนไม่ได้อยู่ในแม่โขง River Commission นะครับ
ค่ะ
จีน เพราะถ้าคุณอยู่ในแม่โขง River Commission คุณจะสร้างอะไรคุณจะใช้ประโยชน์อะไรจากแม่น้ำสายนี้ ไม่ว่ามันจะเป็นห้วงน้ำที่มันอยู่เฉพาะในประเทศคุณก็ตามแต่ คุณก็ต้องแชร์ข้อมูลกับประเทศภาคี นะครับ MRC แม่โขง River Commission ทุกวันนี้มีแค่4ประเทศนะครับทั้งๆที่แม่น้ำโขงสายนี้มี6 ประเทศ
มีหกประเทศค่ะอืม
อืม
จีนไม่เข้าตั้งแต่แรกนะครับ
อืมอืม
พม่า สนใจอยากจะเข้ามาภายหลัง
อือฮึ
แต่ไม่เข้าตั้งแต่แรกเช่นเดียวกันซึ่งก็ไม่แปลกครับ ว่าทำไมพม่าไม่เข้ามาก็เพราะว่าแม่น้ำโขงสายนี้มันไหลผ่าน รัฐฉาน
อืม
ซึ่งไม่ใช่เขตอิทธิพลที่พม่าควบคุมได้
ค่ะ
นะครับ ถ้ารัฐบาลทหาร บอกว่าโอเคฉันจะพัฒนา ร่วมด้วย เพราะว่าที่มาก่อนแม่โขง River Commission คือ Greater แม่โขง Sub-Region
อืม
นะครับก็คือ GMS
GMS ค่ะ
อันนี้มาตั้งแต่ปี 1992 นะครับซึ่งเป็นปีถัดมานั่นแหละที่ผมบอกนะฮะจีนก็คือ ขยายการเชื่อมโยงนะครับเงินทุนยังไม่ได้มีอะไรมากมายก็ใช้จากสิ่งที่มีอยู่
ครับ
นะครับเขื่อนก็ค่อยๆสร้างแต่ว่าผมไปสืบมาทีหลัง มารู้ว่าแผนการตั้งแต่ต้น ที่จะพัฒนามณฑลหยุนหนานนั้น โดยใช้ประโยชน์จากแม่น้ำโขง
อืม
ทั้งพลังงานการเดินเรือ การเกษตรและประมง นะครับ จีนกำหนดที่จะสร้างเขื่อนบนพื้นที่ตรงนี้25เขื่อน
โอ้โหแต่ก็ยังไม่ได้สร้างถึงตรงนั้นใช่ไหมคะอาจารย์คะ
เขาใจดี <laughs> เขาใจดีเห็นไหมเนี่ยฉันยังสร้างไม่ถึงครึ่งเลยอย่างเนี้ยนะครับ
ใช่
แต่ว่าการกำหนดแผนการในห้วงเวลานั้นเนี่ยคือไม่ได้ยึดโยงกับใคร ก็ค่อยๆใช้ค่อยๆทำ
อืม
นะครับ แม้กระทั่งที่ใกล้บ้านเราที่สุดนะครับที่อยู่ใต้ สามเหลี่ยมทองคำลงมามันจะ มีแก่งขนาดใหญ่อยู่แก่งอันนึง ผมพูดมา20กว่าปีแล้ว คอนผีหลง นะครับ แก่งคอนผีหลงเวลาเราเห็นคำว่าคอน รากศัพท์มันคือภาษาลาวนะครับ
อืม
คำว่าคอนกับดอนมีลักษณะ ทางภูมิศาสตร์เช่นเดียวกันคือเป็นเกาะ นะครับเวลาพี่น้องลาวบอกว่าดอนอะไรดอนสะโฮงดอนเท้าดอนนางอะไรพวกนี้
อืม
<coughs> ดอนเดชนั่นนะฮะเคยไปใช่ไหมฮะดอนเดช4,000ดอนคอนประเพ็ง
อือหือ
ก็คำว่าดอนเหล่านี้มันคือเกาะ กลางน้ำโขงที่เป็นดิน เป็นเกาะน้ำโขงที่เป็นดินนะครับ แต่ถ้าคำว่าคอน มันเป็นเกาะเหมือนกันแต่มันเป็นหิน นะครับ แต่เวลาใช้เห็นไหมฮะเวลาเขาใช้คำว่าดอนในภาษาลาวแปลเป็นภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า island นะครับ แต่ถ้าเป็นคอนมันคือ islet นะฮะนี่คือศัพท์เทคนิคที่เขาใช้กัน
อืม ค่ะ
คอนผีหลงเนี่ย จีนประกาศ นะครับว่า ไม่ดันทุลัง จะระเบิดแก่งนี้
อืม
อีกต่อไป นะครับนั่นแหละ ในปีที่เปิดใช้รถไฟเชื่อมลาว เพราะว่าทำไมเขาต้องดันทุรังที่จะต้องระเบิดแก่งนี้ให้ได้ เพราะแก่งนี้มันยากที่สุด มันอยู่ในแนว ร่องน้ำลึก
อืม
ที่เป็นพรมแดนระหว่างประเทศ
อือฮึ
ก็คือไทยกับลาว
ค่ะ
นะครับ ขั้นตอนมันยากตรงนี้แหละ ถ้าไทยยกมือระเบิดก็ระเบิดสิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณก็ต้องเข้าสู่รัฐสภา
อืม
เพราะรัฐธรรมนูญกำหนด เห็นไหมครับ ขั้นตอนทางกฎหมาย นะครับ แต่อันนี้เราต้องยกนิ้วให้ชาวบ้านที่เขาสู้กับอำนาจที่ใหญ่กว่ามาโดยตลอด นะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามนะฮะ มีกลุ่มชาวบ้านกลุ่มหนึ่งก็คือว่ากลุ่มฮักเชียงของ นะครับฮักในที่นี้ก็คือเลิฟ
อืมเดี๋ยวอะฮะ
ไม่ใช่กอด
ค่ะ
อืม
ฮัก ฮักเป็นภาษาเหนือแปลว่ารักเนี่ยนะครับ
อืม
รักเชียงของเนี่ยนะครับ ต้านเรื่องนี้มาโดยตลอด ต้านการระเบิดแก่งเพื่อขยายร่องน้ำให้กับเรือ นะครับทุกวันนี้เรือลำใหญ่ที่ถ้าน้ำเต็มเปี่ยมจริงๆเนี่ยได้ถึง500ตัน นะครับแต่ถ้าน้ำในระดับที่เป็นอยู่ที่ใช้กันทั่วๆไปก็จะ300ตัน นะครับแต่ถ้าเป็นหน้าร้อนหน้าแล้งเนี่ยนะฮะก็จะอยู่ประมาณ150ตัน แต่ทุกวันนี้จีนสามารถใช้300ตันได้ตลอดทั้งปี นะครับแม้ว่าน้ำจะไม่พอฉันก็จะให้น้ำจากเขื่อนฉันนี่แหละปล่อยลงมา ในห้วงที่ขบวนเรือฉันต้องใช้ นะครับ จะขนสินค้ามานะฮะขายหมดแล้วแล้วก็จะซื้อกลับ สมัยก่อนเนี่ยเวลาเรือจีนมาเนี่ยจะซื้ออยู่2อย่าง นะครับลำไยอบแห้งกับยางพารา
อืม
นะครับทุกวันนี้ก็ยังซื้ออยู่นะครับแต่ยางพาราซื้อน้อยลง นะครับเพราะว่ามีเขตสัมปทานในลาวเรียบร้อยกรีดเอาง่ายกว่าไม่ต้องซื้อใครซื้อของจีนนี่แหละ นะครับปลูกในแผ่นดินคนอื่น นะครับไม่ต้องไปทะเลาะไม่ต้องต่อรองราคาเพราะคนจีนเป็นเจ้าของทั้งสิ้น นั่นแหละครับเขามีตัวเลือกเยอะขึ้นนี่คือสาเหตุหนึ่งไม่ใช่ทั้งหมดนะครับนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ยางพาราประเทศไทย5กิโลร้อย
อืม <chuckles> ค่ะ
สมัยก่อนจีนไม่มี ก็เลยจำใจต้องซื้อเท่าที่เห็นเท่าที่มันมีผลผลิต
อืม
เราก็เลยสามารถขายได้กิโลละ150แต่ทุกวันนี้มันมีตัวเลือกมากขึ้นนะครับที่ 12 พันนาก็ปลูกกันเยอะกรีดได้หมดแล้ว ในพม่าบางส่วนก็กรีดได้แล้ว นะครับในลาวนี่กรีดได้ทั้งหมดเลยในเนื้อที่ 300,000 เฮกตาร์ 300,000 เฮกตาร์อยากรู้ว่ากี่ไร่เอา 6.25 คูณเข้าไป นะครับกรีดได้แล้ว ทั้ง 100% เพราะนั้นเขาต้องเอาตรงนี้ก่อน นะครับถ้าไม่พอ
ครับ
ก็ค่อยมาซื้อจากไทย
ครับ
นะครับบางคนก็ไปคุยบอกว่าเนี่ยผลงานของฉันเองยางมันถึงแพงขึ้น
อ๋อ
<laughs> แต่พอมันยางลงไงเงียบกริบเลยนะครับไม่พูดว่าเป็นผลงานของฉันเช่นกัน
ครับ <chuckles>
<laughs> นี่แหละคือความแฟร์ไม่แฟร์ความโปร่งใสไม่โปร่งใสมันก็สะท้อนเรื่องพวกนี้ด้วย
ครับ ครับ
แล้วถ้าวิธีคิดมันเป็นอย่างนี้เสมอไปแม้กระทั่งเรื่องการเจรจาระหว่างประเทศเนี่ยมันก็จะสามารถไม่โปร่งใสได้เช่นกัน ถ้าเราไม่
อืม
ตามอย่างใกล้ชิด
อืม
นะครับ
อืม
ผู้นำไทยไม่มีใครทัดทานเรื่องระเบิดแก่งนะครับ
อ๋อค่ะ
ไม่มีใครทัดทานเรื่องการสร้างเขื่อน
อืม
นะครับมีแต่อยากจะสร้างมาเถอะเดี๋ยวฉันซื้อเอง
อืม
อืม
<chuckles>
นะครับ แล้วผมถึงบอกนะฮะว่า มีอยู่ประเทศเดียวใน ลุ่มน้ำโขงด้วยกัน ที่ไม่เคยมียุทธศาสตร์กับแม่น้ำสายนี้เลย ไม่เคย
อืม
มีแต่คนอื่นคิดให้ฉันก็เอออห่อหมกไป นะครับทุกวันนี้เริ่มให้ความสำคัญกับแม่น้ำโขงมากขึ้นเพราะ การตะโกนเสียงดังๆของชาวบ้าน
อืมอืม
ทุกวันนี้ก็เลยต้องไปง้อชาวบ้านเพราะว่าอะไรอยากได้คะแนนเสียง
อ๋ออืมเป็นเสียอย่างงี้นะคะอา
นะครับที่ผมไล่เรียงมาเนี่ยคือมันเป็นกาลเวลาของมันอย่างนั้นจริงๆจีนไม่จำเป็นต้องระเบิดแก่งคอนผีหลงแล้วเมื่อมีรถไฟ
อืม อืม
นะครับมันเร็วกว่ามันไม่ต้องระเบิดแก่งเพื่อที่จะไปถึงหลวงพระบางอีกต่อไป
อืม
อยากมาเที่ยวหลวงพระบางเนี่ยก็มานั่งเรือมาต่อรถไฟก็ได้หรือมาขึ้น
ค่ะนั่งรถไฟอืม
มาตรงท่าเรือฝั่งตรงข้ามเชียงแสนเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำ
อือฮึ
ของจีนอีกต่างหาก
อืม ครับ
แต่ไม่ใช่จีนที่จีนชอบนะครับ
ค่ะ
อืม
เจ้าเว่ยเนี่ย จีนไม่ให้กลับบ้าน
อืม
อืม
รัฐบาลจีนไม่ให้เจ้าเว่ยกลับบ้านนะครับเพราะเป็นอาชญากร
อืม
อืม
แต่มาอยู่ในอีกประเทศหนึ่งเนี่ยเป็นราชา
อาค่ะ
อืม
นะครับร่ำรวยมากทุกวันนี้เจ้าเว่ยกำลังปลูกทุเรียนนะครับ
อืม อ๋อค่ะ อืม
<laughs> นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงเพราะฉะนั้น แม่น้ำโขงมันก็เลยกลายเป็นว่าต่างคนต่างอยากได้ต่างคนต่างใช้ต่างคนต่างฉกฉวยผลประโยชน์ แต่พอเกิดผลกระทบก็โทษกันไปโทษกันมา
อืม
นะครับอันไหนที่เป็นประโยชน์ก็สนับสนุนอันไหนขัดแย้งตัวเองฉันก็ต้านแต่ถ้าต้านตรงๆไม่ได้ก็ยืมมือ
อ๋อ
คนอื่นซึ่งไม่ใช่เพื่อน
ค่
ทุกวันนี้เวียดนามกับไทยสนิทกันมากในเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับแม่น้ำโขง
อ๋อ อืม
อืม
ทำไมTo be continue
To be continue next week นะคะอาจารย์ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โอ้ครับ
ครับเดี๋ยว
ต้องติดตามนะคะระหว่าง
ส่งอินไวเดี๋ยวส่งอินไวไปทุกบ้านเลย
ได้ค่ะ <laughs> เอาละค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์แล้วพบกันใหม่ในวันเสาร์และวันอาทิตย์
ครับ
ให้ความยินดีครับสวัสดีครับ
หน้า ขอบคุณค่ะค่ะ